โอเค
Panel 15 of 22.
ต่อมานะครับก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งาน Voice over ร่วมกับเบราว์เซอร์หรือว่าการเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตครับ การเข้าใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาก็จะมีฟอร์มมีคำสั่งมีรูปแบบให้เราใช้เพื่ออำนวยความสะดวกให้คนตาบอดเวลาใช้ Voice over ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงข้อมูล การเข้าถึงส่วนต่างๆของเว็บเพจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า มันจะทำให้เราประทับใจมากน้อยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนไปเลยนะครับ
Use a rotor. The VoiceOver rotor provides a quick way to navigate the content of the window. In web pages, it provides lists of links, headers, and other common web items. You select an item from the list and jump directly to the item in the window. To open the rotor, press VOU. Move between the lists using the right arrow or left arrow key.
VOU
Move between the items in the list using the up arrow or down arrow key.
โรเตอร์
When you find the item you want to jump to, press the space bar. Continue to the next panel by pressing the right arrow key. Panel 16 of 22.
โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนที่จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราได้ทำ การใช้งานเว็บเพจครับ ของ Mac เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะมี Web Rotor ให้ใช้ นะครับ Web Rotor ไอตัวโรเตอร์ตัวเนี้ย มันจะคล้ายๆกับ iPhone นะครับ คล้ายๆกับ iPhone เลย แต่ว่ามันเป็นปรับใช้กับ เว็บไซต์เว็บเพจต่างๆที่เราเข้าไป คำสั่งที่ ใช้เรียก Web Rotor เข้ามา เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงคำสั่ง ผมอธิบายนิดนึงครับ เวลาเราเข้าไปในเว็บเพจเว็บไซต์ต่างๆเนี่ย มันจะมีลิงก์ มี heading มีส่วนต่างๆของเว็บเพจอยู่ ซึ่งพวกนี้ครับ มันจะกำหนดให้เราใช้งานในรูปแบบต่างๆที่มันไม่เหมือนกัน เราสามารถเข้าใช้งานตามลักษณะตามความต้องการได้โดยการใช้งาน Web Rotor นะครับ Web Rotor เวลาเราเข้า Safari ไป หรือเข้า Google Chrome ไป เราสามารถเรียกใช้ Web Rotor ได้ก็คือใช้คำสั่ง VOU นะครับ เมื่อเราใช้คำสั่ง VOU เมื่อเราใช้คำสั่ง VOU เนี่ยเราสามารถใช้คำสั่ง VO ลูกศรซ้ายขวา เพื่อเลือกหัวข้อหรือหมวดหมู่ของประเภทข้อมูลที่เราต้องการที่จะไป เช่น หัวข้อของข้อมูลที่เราต้องการจะไปมันก็จะมี heading มี link มี text เฉยๆเฉพาะข้อความ ถ้าเราต้องการอ่านเฉพาะข้อความเฉยๆเราก็มาตรงหัวข้อนี้ครับ แล้วเราจะไม่เจอลิงก์ไม่เจออะไรเลย
อืม
มันจะมีตาราง มีรูปภาพ
ตัว
มี ฟอร์ม มี edit field ในกรณีที่ สมมติว่าผมต้องการสมัครอีเมล ผมก็ไม่ต้องไปอะไรนะครับ ผมแค่ใช้ web rotor ขึ้นมา ผมก็ไปที่ฟอร์ม
แรงหัวเลยอ่ะ
ไปที่ฟอร์มผมก็เลื่อนไป พอไปที่ฟอร์มเสร็จแล้วผมใช้ VO ลูกศรขึ้นลงครับ มันจะบอกเลยว่าฟอร์มคุณมีอะไรในหน้านี้จะต้องกรอกบ้าง มันจะดึงเฉพาะฟอร์มนั้นๆออกมาให้หมดครับ
นี่เหรอสูงเหรอ ไอ้มัน เราสูง
มันจะดึงเอาเฉพาะฟอร์มที่มีอยู่ในหน้านั้นที่จะต้องกรอกเอามาให้หมดเลย
อืม
หรือ
เออ
ปุ่ม มันจะดึงเอาเฉพาะปุ่มในหน้านั้นขึ้นมาให้
มันคน
หรือ text มันจะเอาเฉพาะเนื้อหา ใครที่ชอบแบบ กว่าที่จะอ่านเนื้อหาได้ต้องเลื่อนไปจนกว่าจะแบบ
พูดหลายลิตรนะ
เจอเยอะๆเนี่ย ตัวนี้ครับมันจะตอบโจทย์ได้ดีเราก็ไปที่เนื้อหาเราก็อ่านเฉพาะเนื้อหา
กล้องไง
มันจะดึงเอาเฉพาะข้อความมาให้เราอ่าน เจ๋งมากๆ ถ้าเราจะต้องการที่จะกระโดดไปตรงตำแหน่งไหน เราก็พอเราได้ตำแหน่งแล้วเราก็กด Space Bar ครับ
แล้วมันก็จำตัวลาย
Space Bar เนี่ยมันจะกระโดดไปตำแหน่งนั้นเลย
ตัวเลย
เสร็จแล้วเราก็ใช้ VO Space Bar เข้าไปลิงก์หรือเข้าไป heading หรือไปทำงานต่างๆ ได้ในตรงตำแหน่งนั้นได้เลย หรืออาจจะใช้ VO ลูกศรซ้ายขวาเพื่อเดินหน้าถอยหลังได้ เพราะว่าหน้าหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วมันมีเยอะนะครับ บางเว็บเนี่ยมีข้อความเยอะ
เยอะกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวโรเตอร์เนี่ยมันก็จะแบ่ง มันจะกำหนดรายละเอียดให้เราใช้งานนะครับกำหนด รูปแบบมาให้เราใช้งานได้ง่ายได้สะดวก นะครับ ผมมองว่ามันง่ายกว่ารวมมันง่ายกว่าเขาเรียกอะไร
เจ็ดเจ็ด
insert F7
เฮ้ย
หรือง่ายกว่า insert F3
จำตัวลาย
ที่เป็นรวม element พวกอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีให้ทุกคนได้ทดลองนะครับ มีคำถามอะไรไหมครับ
อาจารย์พิลาครับ
ครับ
ผมพอเข้าไปตรงเนี้ยอย่างเข้าไปในเว็บเนี่ยพอเราเลือกไฟล์อย่างเหมือนใน YouTube เราเลือกไฟล์ขึ้นมา ไฟล์แรกเปิดขึ้นมาแล้วพอไฟล์ที่สองเนี่ย เปิดขึ้นมาคลิกเข้าไป spacebar เข้าไปเนี่ยมันกลายว่ามันขึ้นมาซ้อนกันเป็นวิดีโอซ้อนกันซ้อนเลือกซ้อนกัน
ใช่ครับ เพราะว่ามันสองหน้าครับ
เราจะแก้ไขไง
ก็ถ้าซ้อนกันก็ต้องปิดไฟล์แรกก่อนครับ ปิดหน้าแรกก่อนก็คือ VOW ปิดทีละหน้าครับ
อืม ครับ
ถ้าปิดทั้งหมดก็ V
ประมาณ
เอา command ครับ ขอโทษทีผมทดสอบเฉยๆว่าฟังผมหรือเปล่าเนี่ย
เออ
Command W นะครับ
เฮ้ย
Command W ถ้าจะปิดทุกหน้าก็คือ
Command Q
Command Option W นะครับ
ฮะ อ๋อ Command
W ด้วย
ถ้าปิดโปรแกรมก็คือ Command Q นะ
Command Q
อ๋อ
ครับ
Command W Command Q
Command W Command Option W Command Q
เอ๊ะ ถ้าอยากเป็นเว็บไซต์ที่เขาไม่ได้ออก วางโครงมาโดยของ Apple นี่มัน
Command Option
ไอตัวนี้จะช่วยเราได้มาก
ช่วยได้ครับ ช่วยได้โปรแกรม อันนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเว็บไซต์ที่สร้างมาโดย Apple ทุกเว็บไซต์มันจะแบ่งออกให้อัตโนมัติครับ
นี่ไม่ใช่
เดี๋ยว
มันจะแบ่งออกให้อัตโนมัติเลย เราไม่จำเป็นที่ต้องไป
เมื่อคืนไปซื้อแล้วแม็กหมดบอก
<laughs> แล้ว
ดูมีแต่ของตัวอย่าง
แล้วเราสามารถไปที่หัวเว็บได้ไหมอย่างเช่นว่า ใน Windows มันControl Home ไปใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้มันไปได้ไหมสามารถไป
ได้ครับ
อ๋อได้
VO Home ไงครับVO Home
แล้วเราถ้าเราต้องการดูคำแปลกๆที่เราต้องการดูตัวสะกดเราใช้ Quick Map
อันนี้ค่ะแต่ว่าเรื่อง
ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้
จะต้อง ต้องปิด
สมมติว่า
ก็คือว่า เรา
เดี๋ยวมันสมมุติไม่ได้เพราะว่าตอนนี้อยู่ในตัวอย่างอยู่เดี๋ยวค่อยอันนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคำถามนี้เดี๋ยวผมค้างไว้ก่อน แล้วถึงเวลาเดี๋ยวจะสาธิตให้ฟัง
อาจารย์คะคือว่า
ครับ
กรณีที่เรามีงานชิ้นหนึ่งเป็นวิดีโออีกชิ้นหนึ่งเป็นหน้าของ Notepad ที่เราต้องพิมพ์เนี่ยมัน เวลากลับสลับหน้าจอเนี่ยมันไม่เหมือนใน Windows
Command Tab ครับ เหมือนกันเลย
อืม
Command Tab
นี่แถบสลับแว็บด้วยเหรอ
ใช่ครับ
ประมาณแถบได้เลย
ใช่ครับ Command Tab ได้เลย
ก็ดีเลย
หรือ VOF1 2 ครั้งนะครับ มันก็จะสลับ มันก็จะมี list ของแอปที่เราจะใช้งานขึ้นมาให้เลือก
แล้วเราสามารถปิดทั้งหมดเลยปิดได้ไหมครับ
ปิดทั้งหมด
หรือว่าปิดแบบ
ปิด ต้องไล่ปิดทีละแอปครับ
อ๋อ
บางทีลองใช้ บางทีมันขึ้นอยู่กับนักพัฒนาด้วยนะครับ บางทีลองใช้
อันนี้
Command Option W ดูมันก็จะปิดทั้งหมดให้เหมือนกัน
อันนี้ที่หนึ่ง ตอนนี้ก็เข้ามา
แต่ส่วนใหญ่มันจะใช้กับหน้าต่างเท่าที่ได้ลองใช้มา
เพราะว่า
โอเค สงสัยอะไรไหมครับ เกี่ยวกับ Web Rotor
เขาเปิดแล้วว่ามันค้างที่
ถ้าไม่สงสัยนะครับ จะข้ามไปยังหัวข้อถัดไปเลยนะครับ
Use Auto Web Spots. When VoiceOver opens a web page, it automatically groups items based on the page's visual design and marks the groups with Auto Web Spots. You can use the Auto Web Spots to navigate web pages.
ต้องหาดู
To jump to the next or previous Auto Web Spot, press VO Command N or VO Command Shift N. To hear the related items in an Auto Web Spot, use general navigation keys. To move to the item before or after an Auto Web Spot, press the right arrow or the left arrow key. Continue to the next panel by pressing the right arrow key.
โอเค
Panel 17 of 22.
ข้อดีของการใช้อินเทอร์เน็ตใน Mac อีกอย่างหนึ่งนอกจากโรเตอร์แล้ว Mac เขาก็ยังแบ่งตัว Web Spot มาให้ด้วยนะครับ มันจะมีตัว Web Spot มาให้ ตัว Web Spot เนี่ยมันจะแบ่งหมวดหมู่ให้เราอัตโนมัติ
แต่ว่าบทนี้มัน
นะครับ
ยังไม่มีเสียงเลย
Web Spot การทำงานของมันหน้าที่ของมันหน้าที่ของ
นี้ก็ได้
Web Spot ก็คือ
ก็น่า
มันจะแบ่งหมวดหมู่ให้อัตโนมัติ
เดี๋ยวมัน
อย่างเช่น ในส่วนของข้อความมันจะอยู่กับข้อความ
มีอบรมหมอที่อาจารย์เพี้ยนสอน
ในส่วนของหัวข้อจะอยู่กับหัวข้อ
อันนี้ป่ะ
ในส่วนของลิงก์จะอยู่กับลิงก์ ในส่วนของตารางจะอยู่แต่ตารางเพื่อสะดวกต่อการเข้าถึง แล้วก็ สะดวกต่อความต้องการของเราเวลาเราต้องการ ผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากไปอ่านได้ทั้งหมดหรอกเวลาเราเปิดเข้าเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยคงไม่อยากอ่านรูปภาพไม่อยากอ่านลิงก์ไม่อยากอ่านบางทีเราอยากจะข้ามไปอ่านที่เนื้อหาเลย
มันต่างอะไรกับโรเตอร์
ตัว ต่างครับ โรเตอร์เนี่ยมันจะแบ่งหมวดหมู่ให้ ซึ่งเป็นโรเตอร์เราสามารถใช้คำสั่งเลื่อนลูกศรขึ้นลงได้ แต่ ตัว Web Spot เนี่ย เราสามารถใช้คำสั่งพวก command พวกนี้ครับกระโดดไปยังกลุ่มต่างๆ
อาจารย์ทิ้งไว้สักประมาณ เรา
อ๋อ
เสร็จแล้วเราก็
ดูแค่
command
ใช้คำสั่งอ่านได้ทั่วไป
เรา แล้วก็ มันก็หายไปเลย
เหมือนตัว H heading level อะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ
อ๋อ
เออ
ประมาณกี่นาที
พวกนี้นะครับมันจะแบ่งให้ ตามลักษณะการใช้งาน ซึ่งเวลาเราใช้งานไม่ได้ fix นะครับว่าใครจำเป็นที่ต้องไปใช้โรเตอร์ ใครจำเป็นที่ต้องไปใช้ Web Spot จริงๆแล้วตัวโปรแกรมมันจะ จัดการแล้วก็แบ่งกลุ่มให้เราอัตโนมัติจาก โปรแกรมเสียงที่มันอ่านมา ถ้าคนตาดีอ่านมันก็จะเป็นหน้าต่างทั่วไปหน้าตาทั่วไป แต่ถ้าเราใช้โปรแกรมเสียงมันจะแบ่งให้เราแบ่งเนื้อหาให้เราอัตโนมัติครับ
อ๋อ
เพื่อง่ายต่อการเข้าถึง
อืม
วิธีการไปที่ web spot คำสั่งไปที่ web spot ก็คือ VO command นะครับ สมมุติว่า เราจะไป web spot ถัดไปใช้ VO command N นะครับ VO command N จะกระโดดไปยัง web spot ถัดไป ถ้าจะไป web spot ก่อนหน้าก็คือ VO command shift N
ตรงนี้ จะเข้าหน้าจอ
N
ครับ N ครับ November นะครับ VO command N กับ VO command shift N มันจะเป็นจุดๆนะครับ เหมือนกับที่เรา mark ตำแหน่งไว้ถ้าเปรียบเทียบกับการเดินทางก็คือลักษณะคล้ายๆกับ
เราจะหยุดเสียงพูดตรงไหน
เสียงตรงนี้มันหยุดไม่ได้
landmark
ใช่ไหมมันต้องอธิบายไปเรื่อยๆใช่ไหม
ลักษณะคล้ายๆกับ landmark ถ้าเราไม่พอใจไม่โอเคกับ web spot ที่เขาแบ่งให้เราสามารถสร้าง web spot ได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเพิ่มเติมนะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังใช้ผมเพิ่มให้เลยก็ได้นะครับ พวก shortcut เดี๋ยวนะแป๊บนึง จบไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวพวกเรางง นะครับ จบไว้ที่ web spot นะครับ
งั้น ก็เลื่อนไปมันจะเลื่อนไม่ได้
มีคำถามไหมครับ web spot
ลองดูเลื่อน
ไม่มีนะครับ ผมไปหัวข้อถัดไปนะ
Practice web page navigation.
อ่ะหัวข้อนี้ละ
Use VoiceOver now to navigate web pages in the practice area below.
หัวข้อเดียวกัน
You can use VO and the arrow keys, the rotor, and auto web spots. When you're done, continue to the next panel by pressing the right arrow key.
โอเค นี่นะครับ
VoiceOver on VoiceOver.
ก็จะเป็นการฝึกใช้แล้วนะครับ ก็คือเขาให้ฝึกใช้ตัว web rotor web spot ที่แนะนำมาเมื่อกี้ นะครับ เราสามารถ ทดลองฝึกใช้ดูนะครับ
อืม
โอเค
เดี๋ยวผมทบทวนให้ใหม่นะครับ ก่อนที่จะ ทดลองฝึกใช้
ทีนี้มัน
การเรียกใช้โรเตอร์ก็คือ VOU หลังจากนั้นให้ใช้ VO ลูกศรซ้ายขวา
แต่ว่า มันน่าจะ
ไปหมวดหมู่ที่เราต้องการหลังจากนั้นก็ให้ใช้
งาน
VO ลูกศรขึ้นลง
ใช่
ถ้าเราต้องการที่จะกระโดดไปตำแหน่งนั้นให้กด Space Bar นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง VO ลูกศรซ้ายขวาอ่านธรรมดา ในกรณีที่
แล้ว
เราจะออกจาก
ไม่มัน
โรเตอร์ก็กด Escape ครับ
ได้ช้าก็ได้
แล้วก็ ให้ไปยัง Web Spot นะครับคำสั่งไปยัง
อาจารย์แล้วก็
Web Spot ก็คือ VO Command N ไปยัง
ใช่ค่ะ
Web Spot ถัดไป
ไม่รู้เหมือนกัน
VO Command Shift N ไปยัง Web Spot ก่อนหน้านี้
ลองดู
นอกจากนี้นะครับเรายังใช้ VO Command H ไปยัง Heading ได้
เปิดหน้าต่างพูดได้ไหม
เหมือนกับการใช้งานในเบราว์เซอร์
ได้ใช่ไหม
อันนี้มัน
ใน
เมื่อวัน
คอมพิวเตอร์ใน Microsoft เลยนะครับ
มัน
อ๋อ
VOH
แล้วเดี๋ยวมา
VOT VO
ทำ
E อะไรต่างๆนะครับ VOE เนี่ยไปที่คำน่าจะเป็นคำสะกดผิดนะครับ ถ้าจะย้อนหลังก็คือ VO shift นะครับ
มันดิ
โอเค ทดลองดูครับ
ของผม ค้างอยู่หน้าไหนไม่รู้เว้นไม่นาน
ไปแล้ว
มันปุ้ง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 
ไปพักหน้าจองานก็เลยกลับบ้าน
ปุ้งปุ้งแสดงว่าเราไม่ได้อยู่หน้านั้นครับ
อ๋อ
ลอง Command Tab ดู
อ๋อครึ่งชั่วโมง
ถ้า Command Tab ไม่เจอก็ลองเรียกตัว
เรียกว่ามาใหม่แล้วมันบอกว่า welcome back อยู่แต่มันไม่ได้บอกว่าปิดหรือเปิด
ครับ
เวลามันอ่านยาวๆทำให้มันหยุดกดอะไรครับ
Control ครับ
ต้องออกก่อน
Control
ต้องออกจากแบบ
ถ้าเป็น voice over เราต้องกด Control แต่ถ้าอยู่ในที่มันอธิบ
ไฟล์เริ่มต้น
มันจะกดไม่ได้
ายใน
ตัวอย่าง
บทเรียนรู้เนี่ยก็คือเราจะหยุดไม่ได้ครับ เราต้องฟังมันให้จบ
อ๋อเราต้องฟังให้จบ
มีเว็บสปอร์ต
แล้วใน เคสแบบ Windows R ของ Windows ใน Mac มีไหม
Windows R
รันเว็บผ่านโดยไม่ต้องเข้าเบราว์เซอร์
ไม่มีครับ
ต้อง
ต้องเข้าเบราว์เซอร์ก่อน
ใช่ครับ
มีผมอยู่มันตอน
จริงๆมันอาจจะมีอยู่แต่ว่ามันก็จะเขาเรียกอะไร
เห็นไหม
มันจะต้องเป็นคำสั่งสูงขึ้น
จำได้ นี่ไง
ก็ VOE
ซึ่ง มองว่ามันยุ่งยากกว่าเข้าไปแอปโดยตรง
โอเคมันน่าจะมี
ต้อง Enter
ครับเป็นภาษาอังกฤษ
Mac ไม่มี nTouch ครับ
ก็
Mac มีแต่ Force Quit นะครับ
เออ
Mac ไม่มี nTouch มีแต่ Force Quit
ไอ้
Force Quit ก็คือบังคับให้ปิดนะครับ
ใช่ครับ
คล้ายๆ nTouch
แล้วก็ทดลองใช้ ใช่ครับ
ผมก็ได้ไปอีก เอาวันเด็ก
ก็ นะ ออกไปหาเดียว
ไม่รู้
ทำไม่เจอ
เมามันเลยนะมึง
ไปหมดเลย
เครื่องเสียงหายไปครับ
เจ็ด ลองเว็บเพจเลย
เออ
เข้าดูซิเว็บตลาดหลักทรัพย์ดูหุ้นดิ
ดีสตาร์
restart ใหม่มันน่าจะหายนะพี่ อ๋อ restart Mac แล้ว
นี่มันต้องเข้า
บอกมันเป็น เป็น
มันออกมาได้ขับมาเข้านอนอยู่
สัก
นะ พูดภาษาอังกฤษกู
ต้องอัปเดตไหม
พูดภาษาอังกฤษงงเลย เออ เออเงียบเงียบ
Quit button. Let's learn about Lemur. Text. Text. Use voice text. Text.
เออ
You are currently on text area.
อืม
ตอนนี้เรา น่าจะกลับไปเดิมแล้ว เข้าแบบ
บอกผมนั่งเดียว ตอนแรกมันแคปหน้าจอ
ขึ้นเขาขึ้นเขา
ว่าอยากให้มันเข้าที่นี่บ้างจังเนี่ย
มันอ่านดิแล้วมีภาษาอังกฤษ
เงียบ
VO
คือ
ประมาณ F8 นะ
ตอนแรกมันมีเสียง
อืม
โฆษณาขึ้นมาไอ้ครั้งแรกครั้งแรก
อ่า
ไม่เลยจุง
เสียง ครั้งนี้เงียบเงียบ
ไม่เข้างานเลย
มือแรกก็ไปเรียก
เข้างานเลย เนี่ย
เป็นภาษาไทยอยู่ผมลองเข้าเว็บดู
เฮ้ยเข้างานแบบ
ลอง
แค่ชิส
เดี๋ยว Safari จะมีอยู่ครับ
ขออนุญาตเข้างานเลย
เต็มที่เลย
อันนี้ใช้จำลองไปก่อนแบบฝึกไปก่อน
ขออนุญาตเข้างานครับ
อะไรนะอะไร QVONN เหรอ ไม่ใช่อะไรนะ VONN
VON คืออะไรนะ Export นะ
เอออันนี้เราใช้ได้ทั้ง Web Spot แล้วก็ Web Rotor ใช่ไหมอันที่ให้ Heading
ครับใช่ใช่ Web Rotor VOU
VOU นะ
ครับ ถ้า Spot ก็ VO command N VO command
ว่า
Spot
โอ้แจ๋ว แล้ว
มันไม่มีพวก command พวกแบบเออไปที่ลิงก์ไปที่ list of
Heading level 1แล้วทีนี้เราจะไป
เดี๋ยว มีเดี๋ยวได้ลองอันนี้คือแค่แบบฝึก มันอาจจะยังไม่ครบ
อ๋อ
ต้องเดี๋ยวจะมีช่วงใช้
นึกว่าไม่มี
อ๋อไม่
ตายเลย
อันนี้ไม่ได้เพราะว่าเขามีการตั้งตัวแล้ว อันนี้เป็นแบบฝึกมันอาจจะไม่ครบ เดี๋ยวต้องรอช่วง ใช้ Safari ก็ใช้โปรแกรมเข้าไป
ช่วงหน้าเลยครับช่วงหน้าเลย
ลองไป
อันนี้เว็บฝรั่ง
ทำเต็มที่ตอนช่วง
ถ้าเราจะออกจากหน้า heading ได้ยังไงนะ
Escape เลย
Escape เลย
ก็ปิดไปเลย แค่เปลี่ยนเรื่อง
อ่า
แค่แบบฝึก
มันต้องใช้เวลา เดี๋ยวเอาคร่าวๆ
เอา concept ไว้ก่อนครับ concept ไว้ก่อน
ใครเจ้าแล้ว
โอเค Web Rotor Web Spot มีคำถามอะไรไหมครับ
ต้องลองทัวร์ดูก่อนนะ
ต้องลองทัวร์จริงๆ
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวค่อยงั้นค่อยถามแล้วกันเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวไปหัวข้อใหม่นะครับ